สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักจากช่องฮอมโครเชต์นะคะ ก็มาเจอกันในคลิปที่2กับการถักกระโปรงชายย้วย ซึ่งก็เป็นการถัก2ขั้นตอน เราก็ได้ถักขั้นตอนที่1ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาถักขั้นตอนที่2กันต่อ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาถักกันต่อนะคะ ก่อนที่จะไปถักเราจะมาดูที่เราถักไว้นะคะ ตรงลายริมรอบคอเนาะ แขนก็เหมือนกันนะคะ เราจะคอทอโดยรอบ1รอบแล้วก็ถัก ลายแบบนี้เหมือนตรงที่เราถักตรงริมรอบคอถักเหมือนกันเลยนะคะ ย้อนกลับมาดูเนาะ ค่ะ ทั้งสองด้านถักเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถักขั้นตอนที่2กันค่ะ มาดูนะคะ เราจะถักลงแบบนี้ เราจะเริ่มต้นนะคะ ตรง ใต้รักแร้ ตรงไหนก็ได้ แต่ให้ตรงกับช่วงลายที่เราขึ้นต้นนะคะ อันนี้คุณป้าขึ้นมา3ช่วงลายแล้ว เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราก็ขึ้นต้นตรงนี้ ขึ้นต้นโซ่3นะคะ นี่ค่ะ โซ่3 พัน1ครั้ง แล้วเราจะรวบห่วงพร้อมกัน ต่อไปโซ่3เราจะลอดตรงนี้นะคะ พัน1ครั้ง2หลักรวบพร้อมกันก็จะได้แบบนี้ ช่วงลายต่อไปเราก็จิ้มลงตรงนี้เลย2ครั้งนะคะ รวบห่วงพร้อมกัน โซ่3ถ้าเราจะจิ้มตรงนี้มันก็จะเป็นรูนะคะ มันจะไม่สวยเนาะ นี่เลยค่ะ เรารวบแบบนี้เลย นี่ค่ะ เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ ตรงนี้โซ่3 นี่ค่ะ ถักแบบนี้ ทั้งหมดก็จะมี 40 ช่วงลายนะคะ เพราะว่าเราจะ จิ้มลงตรงที่ช่วงลาย แบบนี้นะคะ ค่ะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถักมาครบแถวแล้วนะคะ จะได้งานแบบนี้ แถวต่อไปเราจะเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลาง ขึ้นต้นโซ่3แถวนี้เราจะไม่รวบพร้อมกันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จึงจะเป็นโซ่3เหมือนเดิม ตรงนี้เราจะถัก เหมือนกับที่เราถัก ตรงช่วงข้างบนนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงต่อจากหน้าอกลงไปเนาะ ค่ะ เราจะถักแบบนี้ เราจะถักแบบนี้ไป นับรวมทั้งแถวแรกนี้ด้วยนะคะ 15 แถว นับ 1 2 แบบนี้นะคะ พอครบ 15 แถวแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูการถัก ขยายเพื่อให้กระโปรงเขาจะ เป็นชายย้วยเนาะ ให้เขาบานออกนะคะ ถักให้ครบก่อนนะคะ 15 แถว เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะ นี่เราก็ถักมาได้ ครบแล้วนะคะ จากที่ว่าเราถักขั้นตอนที่2เนาะ เริ่มจากตรงแถวนี้ ครบ 15 แถวก็จะได้งานแบบนี้ ทีนี้มาดูแถวที่ 16 แถวที่ 16 ก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่เราจะเพิ่มตรงนี้ค่ะ เพิ่มเป็นโซ่1นะคะ ตรงนี้ เราจะเพิ่มเป็นโซ่1เพื่อที่ให้งานขยายออก แถวที่เราถักไปแล้วเราจะไม่มีโซ่นะคะ ตรงนี้ก็โซ่3เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้โซ่1ค่ะ เราจะถักเพิ่มโซ่1ไปอีก7แถวนะคะ เดี๋ยวพอครบ7แถวแล้วเราก็จะมาเริ่มตรงชายกระโปรงให้มันเป็นลายย้วยสวยๆเนาะ ค่ะ ถักให้ครบเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะอันนี้คุณป้าก็ถักมาได้ครบแล้วนะคะ ที่เราเพิ่มโซ่หนึ่งมาได้7แถว ครบแล้วต่อไปเราก็จะเพิ่มเป็นโซ่2นะคะ ตรงที่โซ่หนึ่ง เราก็จะเพิ่มเป็นโซ่2ไปอีก2แถวนะคะ ลงมือเลยค่ะ เดี๋ยวครบ2แถวแล้วเราก็จะมีการขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เพิ่มเฉพาะตรงนี้นะคะ โซ่2ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ โซ่3เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะ เราก็ถักได้ครบแล้วนะคะ งานเขาก็จะมีบานออกทิศหนึ่งแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาถัก ขยายต่อนะคะ แต่คุณป้าให้ดูตรงนี้นิดนึง เราจะนับตั้งแต่เราเริ่ม ตั้งแต่ต่อช่วงที่2นะคะ เรานับตั้งแต่แถวนี้ไป จนมาถึง ตอนนี้ จะมีอยู่ทั้งหมด24แถวนะคะ นับตั้งแต่เราเริ่มขั้นตอนที่2มีอยู่24แถวเราจะนับ แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่25เพื่อ จะได้ง่ายต่อการจำเนาะ ค่ะ เราจะเลื่อนห่วงมาไว้ตรงนี้มาดูเลยค่ะ แถวที่25เราจะเริ่มต้นโซ่6นะคะ พันหนึ่งครั้ง โซ่3โยงมาช่วงลายต่อไป พันหนึ่งครั้ง2หลัก โซ่3พันหนึ่งครั้งอีก2หลัก นะคะ แถวนี้ช่วงลายจะเป็นแบบนี้นะคะ โซ่3พันหนึ่งครั้ง โซ่3ตรงนี้จะเป็นตัว V แบบนี้นะคะ นี่เราจะถักสลับกันไปแบบนี้ตลอดทั้งแถวเลย งานจะออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครบแถวแล้วเดี๋ยวมาดูแถวต่อไปกันค่ะ แถวที่ 25 เราก็ถักมาครบแถวจะได้งานแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูเลยค่ะ แถวที่ 26 เราจะเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางนะคะ ขึ้นต้นโซ่ 6 โยงมาตรงนี้เลยค่ะ เราจะพัน1ครั้ง 3หลัก โซ่ 3 และพัน1ครั้งอีก3หลักนะคะ จะได้งานแบบนี้ โซ่ 3 ตรงนี้เราก็พัน1ครั้ง1หลักเหมือนตอนที่เราเริ่มต้น โซ่ 3 พัน1ครั้ง3หลัก โซ่ 3 พัน1ครั้งอีก3หลัก จะได้งานแบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลย เราก็ถักมาได้ครบแล้วนะคะ ครบแถวมาดูแถวต่อไปกันเลยค่ะ ตรงนี้เราก็เหมือนเดิมเริ่มต้นโซ่ 6 ถักไปด้วยกันเลยค่ะ นะคะ ก็ยังจะเหมือนเดิม โซ่ 3 พัน1ครั้ง1หลักเหมือนเดิมนะคะ โซ่ 3 มาดูตรงนี้เราจะพัน1ครั้งตรงนี้9หลัก นี่ พอได้9หลักแล้วเราก็จะได้1ช่วงลายแบบนี้ เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูอีก1ช่วงลายนะคะ โซ่3พัน1ครั้ง ตรงนี้ก็จะเหมือนกับที่เราเริ่มต้นตะกี้นะคะ โซ่3พัน1ครั้ง3หลัก โซ่3พัน1ครั้งอีก3หลัก ตรงนี้นะคะก็จะเหมือนกับตรงนี้ โซ่3พัน1ครั้ง โซ่3ตรงนี้ก็จะเป็น9หลัก เราก็ได้2ช่วงลายแล้วนะคะ นี่งานก็จะเป็นแบบนี้9หลักเขาจะ สลับกันอยู่นะคะ ถักตามนี้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราอธิบายไปมากๆก็จะงงนะคะ ดู ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวครบแถวแล้วเรามาดูกันค่ะ เราก็ถักมาครบแถวแล้วนะคะ ตรงที่เราถัก9หลักจะมีอยู่10ช่วงลายนะคะ เฉพาะที่9หลักเราจะนับ ให้ได้10ช่วงลาย ถ้าขาดหรือเกินแสดงว่าเราถักผิดนะคะ เพราะว่าจะมีผลต่อแถวต่อไปเนาะ จะมีอยู่10ช่วงลายนะคะ9หลัก พอนับได้ครบแล้วเรามาถักต่อกันเลยค่ะ ตรงที่เริ่มต้นเราก็เหมือนเดิมนะคะ โซ่6ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิม โซ่3โซ่3มาดูตรงนี้ค่ะ ตรงที่9หลัก เราจะพัน1ครั้งขั้นด้วยโซ่1 จะได้งานแบบนี้ อันนี้จะเป็น1ช่วงลายนะคะ โซ่3แล้วก็พัน1ครั้ง ทีนี้เราก็จะต้องย้อนมาดูตอนที่เราเริ่มต้นจะถักเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะ ถักให้ครบแถวเลยค่ะ พอเราถักได้ครบแถวแล้วนะคะ มาดู ตรงที่9หลักนะคะ จะเป็นลูกสับปะรด เขาจะสลับกันอยู่แบบนี้นะคะ เราก็มาถึงแถวที่29แล้ว มาดูเลยค่ะ แถวที่29เราจะเลื่อนห่วง มาไว้ตรงกลางตรงนี้นะคะ ขึ้นต้นโซ่3พัน1ครั้งก็จะได้2หลัก โซ่3พัน1ครั้ง2หลัก ตรงนี้เราจะทำการแยกกลีบนะคะ เพื่อให้กระโปรงเขาย้วยเนาะ โซ่3พัน1ครั้งอีก2หลัก จะมีอยู่3กลีบแบบนี้ แต่ว่าถัก2หลักนะคะ คั่นด้วยโซ่3จากนั้นโซ่3ข้ามตรงนี้มานะคะ มาคอทอตรงนี้เลย ขออภัยนะคะ โซ่5นะคะ โซ่5คอทอตรงลูกสับปะรด เราจะโซ่3แล้วก็คอทอตรงช่องนี้ ตรงโซ่3จะมี อยู่ 1 2 3 4 5 6 7นะคะ จะเป็นห่วงอยู่7ห่วงห่วงโซ่3พอมาถึงตรงนี้เราก็จะโซ่5แล้วก็โยงข้ามตรงนี้ เราก็จะถักเหมือนตอนที่เราเริ่มต้น พันหนึ่งครั้ง2หลักขั้นด้วยโซ่3นี่นะคะก็จะได้1ช่วงลายแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นโซ่5นะคะตรงช่วงที่เราจะโยงไปหาลูกสับปะรด ค่ะนี่คือ1ช่วงลายถักตามนี้เลยค่ะ เราก็ถักมาครบแถวนะคะจะได้งานแบบนี้ มาดูหน้างานนะคะ นี่กระโปรงเราก็จะย้วยออกสวยแล้วนะคะ ก็คงจะต้องมีต่อกันในคลิปที่3นะคะ มาดูงานที่เรายังค้างไว้ เดี๋ยวคุณป้าจะให้ดู ที่เรา ต้องทำต่อนะคะนี่งานเขาจะยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปที่3ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ ข้องใจตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามมาได้นะคะโดยการฝากข้อความไว้ใต้คลิปนี้นะคะเดี๋ยวคุณป้าจะเข้าไปตอบให้ ก็อยากให้ถักได้กันทุกคนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปที่3สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ